นักเรียนครับ วันนี้เราได้ศึกษาและเรียนรู้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับครูจะให้นักเรียน นำซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านตัวเองออกมานำเสนอให้เพื่อนๆหน้าชั้นเรียนนะครับ ให้ทุกคนเตรียมมาคนละหนึ่งเรื่องนะครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ
ของบ้านเราก็มีแต่ของเก่าๆ จะเอาอะไรไปเล่าให้เพื่อนฟังดีนะ
ท่านแน่ชอบเสียงหัวใช่ไหมล่ะ นั่นสิ ลายจางแบบนี้ฉันว่าตามไม่ถูกหรอก
ป้ายนั้นไหม พี่อิงกับพี่ซันเดย์เพิ่งแข่ง AI มาสดๆร้อนๆที่เขาต้องช่วยเราได้แน่ๆ
เธอกำลังทำอะไรอยู่นะซันเดย์
อิงดูนี่สิ AI วิเคราะห์ว่าต้นนี้ขาดไนโตรเจนขนาดไหน แม่นยำถึง98%เลยนะ
ซันเดย์เธอจะสแกนทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะ สแกนยันมดที่เดินผ่านหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง Data คือหัวใจของ AI ถ้าข้อมูลเป๊ะ ผลลัพธ์จะเลิศ อิงดูนี่สิ ข้อมูลแม่นมาก เป๊ะเวอร์
โอ้ไหนไหนดูหน่อย ขอจดก่อนนะ
พี่ซันเดย์พี่อิงคะช่วยพวกเราหน่อย ผ้าไหมบ้านพราวลายจางมาก ต้องไปนำเสนองานให้ครูเขียนพรุ่งนี้
ผ้าไหมเหรอ ผ้าไหมลายโบราณบ้านเราซับซ้อนมากเลยนะแจม ถ้าข้อมูลไม่พอ AI น่ะ มันเดาใจคนทอสมัยก่อนไม่ได้หรอก พี่ต้องไปถ่ายจากของจริงเท่านั้น ลุย
ยายจ้าวันนี้หนูพาพี่ๆป .6 มาช่วยกู้ ลายผ้าไหมลายลักษณ์ปราสาทนะจ๊ะ
อืม จบสำเนียงเต็มคอ ไหนๆมันเต้เรียกรุยกระตุก มันจะไหวเลยลูกผ้ามันเก่าแล้วเนี่ย โปลกมันแทะหมดแล้วจะพอไหวไหมนี่
ยายใจเย็นนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนสนิท หาลายที่หายไปเองครับ
จ้า
อุปกรณ์มา ได้จ้ะ ลำดับแรก เราต้องใส่ท้อง ดึงคำสั่ง
คุณยายดูคุณยาย ยายจ้า ค่ะยายรหัสสีที่ AI คำนวณมาให้ ยายโทรตามนี้ได้เลยนะคะ
จ้า
เมื่อวานพวกเราได้เรียนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ เกี่ยวกับ สิ่งของในท้องถิ่นเรา แล้วครูก็ได้นัดพวกเรามานำเสนอในวันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับก็จะให้นำเสนอเป็นกลุ่มที่เราตกลงกันไว้ กลุ่มไหนพร้อมก่อน กลุ่มนี้ใช่ไหมครับเชิญกลุ่มนี้มานำเสนอครับ
นี่คือผ้าถุงที่พวกเราใช้ AI กู้คืนลายมาค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
เป็นการนำเสนอที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และ ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า AI มากู้ลายผ้าไหมที่ อาจจะไม่ชัดนะครับ เป็นการใช้ AI ที่ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะปรบมือให้เพื่อนอีกรอบครับ
เห็นไหมเพื่อนสนิทก็ไม่มีแค่พวกเรา ยังมีไอที่คอยช่วยพวกเราอยู่นะ
อันเลิศมากแม่